หิวเหรอไหนนมอยู่ไหนอ่ะ
นู่นไง
เออนมนมเท่าไหร่พี่จะไปถามสิ
น่ารักน่ารัก
อ้าว เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวไปเอานม
อ่ะสี่อันเลย
เดี๋ยวกันนะ
แปดสิบ
พี่จะเอาตังค์ เดี๋ยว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 กันนะคนละตัวพอดีโอ้มีห้าตัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่จะเอาแบงค์ร้อยไปใส่มาเดี๋ยวเกิดได้ใช้แบงค์ย่อย อาเพห้ามกินนะ
ไม่ต้องให้ตัวเดียวหมดก็ได้ลูกให้
อาเพจับแน่นๆอาเพจับแน่นๆ อาเพต้องสอนน้องให้จับแน่นๆ
ถ้าอเจ้าจะแย่งกันขนาดนั้นนะ
อ่าจับแน่นๆนะลูกจับแน่นๆ
โอ้หิวมากเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้นะโอ้โอ้นะ
หมดแล้วทำไมกินนมเร็วจังเลย
เออดูน้องน่ารักมากเลยอะลูก โอ้โอ้สิลูก
โอ้โอ้ อ่า
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
โอ้โอ้หน่อยเร็ว
โอ้นะโอ้โอ้นะโอ้โอ้นะ เออจบแล้ว
อุ้ยน่าสงสารตัวนี้ มีตัวนี้มันจะกินอยู่นั่นแหละ
หมดแล้วโบเบ๋แล้ว
โอ้ยจะให้อีก
หมดแล้ว
อยากเอาอีก
จับดีๆจับ
มาม่าจะเอาอีก ป้าตัว
น้องเพน้อง
เดี๋ยวปั๊บจับแน่นๆลูกจับแน่นๆ
มาม่าอยากเอาอีก ป้าตัวนะ
ถ้าตัวเองก็จับไม่ดีอ่ะ
จับแน่นๆจับแน่นๆ
ไอ
นี่น้องเพให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก
เอามาให้ตัวนี้ ลูกน้ำมาป้อนนมหมู
ให้ตัวนี้ตัวนี้น่าสงสาร ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เพ มันจ้าจะหมดแล้ว
ขออย่าไปป้อนนมหมูเลย
เพ ตัวนี้ บอกว่าตัวนี้แน่
ไอ้ฝนก็เลี้ยงอยู่อ่ะไอ้ฝนไอ้เต้อ่ะน้องเพทำแบบนี้น้องเพเออเอาใส่เอา หมดแล้ว
โอ้นะโอ้นะ
โอ้โอ้ก่อนแล้ว
ไป
ไอ้
เธอกินอะไรอ่ะ
เออเออเอออย่าไปใกล้ลูก
มันตัวใหญ่กว่าที่คิด
ตัวใหญ่
อ่างที่ขับรถ อ้าว
ไปบอ
ไปเลยไปไหนก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะแกะ
น้องเพเห็นนู่นเรียงนู่นดู
ไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะนะคะ
มาลงมา
ไป
ลงมาดูทางนี้ทางนี้
เรามาดูแกะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไป ว้าวไปไปดูสิ เอ้ย
อะไรเนี่ยหิวเหรอ ทำไมออกมาแล้วเจ้าวะ
มันออกมาจากตรงนู้นรูใหญ่ๆอ่ะเมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายรูปกับงูเฮ้ยนี่นี่นี่แพะอันนี้แพะ
เออออกมาเดินคนเดียว อันนี้แกะ
อันนี้แพะอันนี้แกะ
อันนี้แพะ
ใช่ไหมเธอคือแพะทุกคนคะเราจะมาให้อาหารแกะกันค่ะดูยังไม่ทันให้มันก็มากันแล้ว นิ่งนะ เดี๋ยวก่อน กระโดดเข้ามาแล้วเว้ย
ไม่ต้องโยนที่ลงให้ดีๆ เออเห็นไหม
มันไม่กัดมือหรอก นั่น
อ่ะ
พี่ตุนก็ให้กับมือเลยสิเนี่ยให้น้องให้ด้วย
นี่
เออเอาไป
กลัว
เอาน้ำพริกมา
อ่ะน้องเพ
อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนไป
ปากมันใหญ่ๆ
อะไรนะเพิก
อะไรลูก
มันไม่ชอบเนี่ย ดูดูน้องเพชรซะก่อน
อู้ตัวนี้น่ากลัว ตัวนี้ยังไม่ได้
ดูน้องเพชรดูน้องเพชร
ไหน ยังไม่ให้กัน
ยังไม่ได้กิน
อันนี้ถุงกี่บาทเนี่ย
สี่สิบน้องเพจ๋ามา วิ่งตัวข้างล่างนั่นยังไม่ได้กินเลย
อ่ะให้เพบ้างให้เพให้แปะบะ
แกเหยียด
เอ็มควาย ให้ข้าวโพดไหม ให้สามอัน
ดูมัน
เฮ้ย
น่ากลัวจังเลย
เอามาลูกมาใกล้ๆแล้ว
ตรงนี้แย่งคนอื่น
ตัวตัวนี้น่ากินเยอะมากเลย
เดี๋ยวอ้วนพอแล้ว
นี่
ไม่ได้ได้
เอาให้เลยมันไม่กัดมือ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
เพไม่ให้เหรอให้ตัวนี้
น้องเพล่า
เนี่ยลูก
เอาให้ไหมคะ
มันตัวเล็กไงแล้วไอ้ตัวนี้มัน
เอาให้ไหมลูก
เอาให้น้องเพอ่ะน้องเพจ๋า น้องเพ เอาให้
ไม่เคยไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรอย่างนี้ มันไม่กัดหรอกหนู
บ๊ายบาย
เฮ้ยจับดีๆ ฉันละเหนื่อยกับเธอ จริงดีๆเดี๋ยวฉันจะให้อาหารแกเอง
เดี๋ยวดำนะ
มันเบื่อแล้ว แล้วเพอาเพให้ดูสิลูก
หน้าแดงหน้าแดงไอ้ปากแดง
Good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome to Martin Show. Martin Show begin right now. Thank you for thank you so much.
ซีซ่าจะมาสวัสดีครับผู้ชมเองครับท่านผู้ชมครับช่วงช่วงต่อไปนะครับเราให้วิ่งโชว์นะครับเราคุณแล้ว มาเลย let's go เราจะไปสู่สู่สวยงาม Thank you Miss Momo. Let's go. เริ่ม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 เสาซ้ายขวาซ้ายขวาไปมาครับเริ่มนี้เลยไปเลยได้เลย ได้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 อีกนิดอีกหน่อยอีกนิดอีกหน่อยสุดยอด เรา เราสามแล้วเราแรกสองสามแล้ว แล้วก็ผ่านไปออกสามแล้วครับได้หรือไม่ได้ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ เรามีผู้ชมครับคุณไปครับคุณโรโบคุณโรโบออกสนามแล้วครับ ยอดเยี่ยมมาก เชิญผู้ชมครับและนี่ความสามารถ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับขอบคุณครับ
จะเพิ่งไปถืออ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Thank you very much. Thank you. กินข้าวมาแล้วนะครับจบแล้ว ขอบคุณครับ
พี่จะไปนั่งใกล้ๆดิมาของ ไม่กล้า พี่นั่งลงสิพี่นั่งลงสิ น้าเพชรน้าพี่ไปนั่งน้าเพชรไปน้าพี่ไปนั่ง ไป จบแล้วค่ะ เออเอาไปลูกไป ขอบคุณค่ะ